素敵だったでしょう。
มันทำอะไรกันวะไอ้พวกตลาดเนี่ย แม่งเอ้ย เพลงปลอบใจ เปิดแฮนชิง รำคาญเฮีย โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม <laughs> เปิดมาก็หัวร้อนใส่ไปเลย โยโห้ย ฟังเพลงดีกว่าครับ หนวกหูชิบหายพวกนี้ พี่แกก็ยังตัวสูงเหมือนเดิมนะครับ เออเพลงนี่แหละกูเฝ้ารอ มันมีด้วยเหรอวะ ที่แรกคุณนึกว่ามันไม่มีซะอีก อ๋อ ฟังแล้วชื่นใจ ชื่นใจเหมือนกับข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดยังสู้ไม่ได้เลย ทหาร ทหารกองเกณฑ์ ทหารกองเกณฑ์หรือเปล่าวะเนี่ยเฮีย เอาเรื่องว่ะ โอ้ย สีทองมาเชียวนะมึง ส้นตีนสีทองนี่แหละ โอ้มันจะมาเปิดแข่งกับกูเหรอไอ้พวกนี้ มาเปิดเพลงแข่งกับกูไงวะเนี่ยโอ้อะไรหาวะ โอเค แม่งกูรำคาญแล้วล่ะเฮียเปิดอัดหน้าแม่งเลย อ่ะจบแล้วเหรอ โอเคมันอันนี้ แนะนำน้องแนะนำน้องเลื่อยสาวยันเดเละโอเคน้องเลื่อยกับสาวยันเดเละจำไว้ เดี๋ยวก็ลืมอีกอ่ะ น้องเลื่อยกับสาวยันเดเละนะ เลื่อยสาวยันเดเละเอ้าต้องหาด้วย อยู่ไหนวะ พี่มีดนี่ไงเห็นละพี่มีดเรา พี่มีดเรา โอเคมีท่า acting ไหม โพสหน่อยโพสท่าหน่อย เออมีอยู่มีอยู่นี่ว่าล่ะ เอามาควงมีดให้ดู <laughs> ชุดชุดมันมันบางชุดมันออกแนวเหมือนทหารนะเว้ยเขาน่าจะเอาปืน เอาปืนมาใช้เลยอ่ะเออเอาปืนเอาปืนทหารมาใช้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องไปใช้มีดหรอกมันไม่เข้ากันเฮีย ลุยแบบสุดขีดเต็มพลัง นี่สกายวับ ของจริงต้องเจอของจริงเนี่ย ต้องเจอของจริงไง เออ อุ้ยเฮ้อ เออเฮ้อ เฮ้อ นี่
今回も良かったが、今度はもっと綿密な作戦を立てよう。
ตลกครับพี่ตลกเหรอ ตลกแล้วมาขานอัดสวนอัดมาอัดสวนกูเนี่ย ไอ้ส้นตีนไก่เนี่ยโอ้ย โอ้เปิดดังอย่างว่าเพลงอะ ใจเย็นหน่อยพี่ใจเย็นหน่อย มีชุดเดียวนะครับ ผมนึกว่ามีสองชุดไม่ใช่หรอ โอ้ยมันจะรีบออกไปไหนวะไอ้เหี้ยนี่ กูกดเพราะมันใช้แหละโธ่แม่งก็จะเลื่อนไปทีละอันได้ มีสีม่วงโชว์เฮ้ย สีม่วงสีม่วงธรรมดา ไม่ได้ ไม่ได้เจ๋งอะไร <coughs> เออฟังเพลงต่อไป เพลงนี้สนุกจังเลยเป็นเพลงกิจกรรมที่สนุกมาก สนุกจนผมจนผมต้องเอามาใส่หน้าปกอะ ผมนึกว่ามันไม่มีไงจริงๆแล้วมันมีเว้ย มันมีให้ฟังอยู่ เข้าหน้านี้ก็จบเลยเพลง <laughs> เพลงไม่สามารถเข้ามาหน้านี้ได้ คนไหนว่ารอบนี้มีด ไอ้หมอใช้มีดน่ะ ไม่ใช่ไอ้ผมแบบนี้แน่นอน ผมนี่หรือเปล่า เออน่าจะอันนี้มากกว่านะ ใช่ใช่ โยโฮ้ย ตัวละครค่อนข้างขัดสับสน เอ้าทำไมไม่ เออ ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว เข้าใจแล้ว วันนี้มันมีตลาด มันมีตมันมีตลาดแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ตลาดแม่งก็มาแต่เช้าเลย ไอ้เหี้ย ลืมไปมีตลาดแต่เช้า ตลาดอะไรวะ ตลาดอะไรวะ สูงร้อยแปดสิบห้าเลยเนี่ย
いつかこの大地で私たちの。
好きな花が咲き誇る日が来るように頑張ろう。
ผม <laughs> รู้แล้ว รู้เอาไหมรู้อะไรไหม กูลืมว่ะ กูลืม คิว ที อี <laughs> น้องเลื่อย สาวยาเนเละ น้องเลื่อยแล้วก็สาวยาเนเละ อ่า สุดจับ ลืมแบบสุดจับ
隊長か。随分この職から離れていた。しかしご要望なら全力を尽くそう。
โอเค น้องเลื่อย
ナナミの
สาวยาเนเละอะไรวะ เย็ดจ้ะ
これ、あなたが配置した。
มา มาเริ่มเลยดีกว่า เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแถวนี้
取るに足りない。
มึงก็อย่าเปิดเพลงสนั่นหวั่นไหวสักที
刃に一生
เออ
切り裂く。
ต้องแบบนั้นเนี่ย ต้องแบบนั้น มันถึงจะดุเดือดเลือดสาด ต้องแบบนั้น
私と戦ったことを後悔させてやる。
ฮะฮะ ชะ ฮะ มาดิ มาดิ ทำอะไรอยู่ เข้ามา เออ ไอ้เหี้ยนี่ จอบหลอยดีหว่ามึง กล้าจอบหลอยเหรอ
刃に一生
บิ๊กฟีน
切り
สแตมเซเว่น สาวยาเนเละมาช่วยหน่อย ใช้ไม่ได้ ต้องน้อง ต้องน้องเลื่อยมั้ง
ユイが独走。
เฮ้ย ทำไมกูใช้ คิว ที อี ไม่ได้ล่ะ ถ้าน้องเลื่อยใช้ไม่ได้นี่ก็จบเกมแล้วนะ
わあ、賑やかだね。必殺技。
โยโฮโฮ้ย
じゃあ、天上天下天道爆
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ได้แล้ว
賑やかだね。
私が全て処理する。
ไว้กระถาเงาแยกล่างนี่หว่า สุดจับ เย้
じゃあ、天上天下天道爆砕切りだ。
ไออีกสักรอบดิ มันยังไม่จูใจ โอ้โหย
ユイが独走。
โอ้เหี้ย
天下無双、ユイが独走。
私が全て処理する。
โยโหยสุดจัดประหลัดบอก โอ้ยอะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
私と
ฮ่า โอเคพอ <laughs> เดี๋ยวนะมันเกินมันเกินยี่นี่มันเกิน มันเกินขนาด ขนาด ขนาดอายะอายะ ขนาดอายะ อายะบอย เซบอย
取るに足りない。
จะ Phoenix In ให้หมดเลย สุดขั้วเต็มพลัง เอ้ยอะ Phoenix In finisher ให้หมดเลยเอ้ย จะปิดฉากให้หมดทุกคน เฮ้ย กูตาย กูตาย ไปก่อน กูจะตาย
今回も良かったが、今度はもっと綿密な作戦を立てよう。
อย่าเหอะกับพี่แก พี่แกมีดใหญ่มาก มีดไม่ธรรมดา
好きなようにしろ。
ใครที่เข้ารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ